สวัสดีครับ นี่คือตัวละครใหม่สามตัว บางตัวก็ แตกต่างกันมากเลยครับเช่นรับตัวละครใหม่เนี่ยคุณอาจจะเห็นแบบแล้วผมดูนะครับวันนี้ผมสร้างเองว่าจะอยู่ จริงๆผมเคยสร้างสองตัวนี้แล้วไอตัวนี้ครับนี่นี่ตัวนี้ คือ ความสามารถคือกากมาก ผมเลยไม่รับมันเลยมันเป็นตัวละครที่กาก ใช่ไหมล่ะ และคุณก็เห็นเรื่องในผมชื่อว่าเรื่องไซบอร์กบุโลแล้วก็ อยู่ไหนนะ ช่วยกันสังเกตนะครับอืม ไง นี่ไอตัวนี้เห็นไหม ไอตัวนี้แหละที่ที่ผมนั้นลงไปครับมันเป็นไซบอร์กที่โหดมากๆเลยครับ แล้วผมจะมาแนะนำว่า ตัวบางตัวมันแตกต่างยังไงไซบอร์กตัวนี้จะมีทางระยะไกล มันจะมีความสามารถที่แตกต่างครับ เออใช่ครับมันยิงบางตัวก็ไม่ยิงธรรมดาครับมันมีปาซูก้า เร็วๆหน่อยครับ ครับตัวนี้ โอ้ยไม่ไม่ไม่ให้เดินไม่ให้เดินยังไม่ให้เดิน เออจับโอ้ย รีใหม่ก่อน ตัวนี้คือตัวที่สามารถโจมตีระยะใกล้มากๆเพราะว่าดู ดูเดี๋ยวระยะคือแบบ ใกล้ ใกล้โคตรๆไม่มีทำแบบไกลเหมือนตัวเครื่องอื่นครับ ถ้ามันจะใส่นะครับคือเครื่องอยู่ตรงนี้เออเห็นไหมสายมันเชื่อมต่อกับล้อรถ ผมเลย เอาเชื่อมต่อกับล้อรถให้มันสามารถพุ่งไปไปไล่หา ตายแล้ว อ่าตัวต่อไปครับ นี่คือ อ๋อ นี่คือตัวใหม่ครับ คุณรู้นะครับว่าตัวอะไร ว่าจะสามารถยิงแบบนี้ได้ครับคือแบบคุณอยู่บนฟ้านิ่มก็ยิงได้ครับ ใช่ครับไม่เหมือนตัวอื่นครับที่ตัวแต่ตัวนี้มันจะเคลื่อนไหวครับ การเคลื่อนไหวนะครับคุณลองสังเกตสิครับมันเคลื่อนไหว คือมันเคลื่อนไหวเลย มายิงซ้ำสุดตายก่อน แล้วหมูจะแช่แข็งเจ้าหมูนี้ก่อนครับ ว่า ด้วยความสามารถยังไงครับเนี่ย เอาจะมีบั๊กเพิ่มครับคือบั๊กอะไรก็ไม่รู้ครับ ที่ผมสงสัยมาตลอดเนี่ย มันจะยิงศัตรู ถ้ามันยิงโง่ครับ อืม เนี่ยมันจะยิงโคตรกระจอกเลย ไอ้ ตัวนี้มันไร้ค่ามากเลยครับคือความสามารถคือบางครั้ง บางครั้งมันจะติด ติดอันนี้ครับ ติดแล้วก็ไม่รู้ เนี่ยมันจะยิง โอ้ยโฆษณา โอ้ย แต่เมื่อกี้ก็มีโฆษณาทำนี่ก็มี เนี่ยความสามารถโอ้ยโคตรมากเลยเออครับ มีบั๊กเยอะครับ มีสามตัวละครที่เข้ามาใหม่ครับโอเคนะครับ จบคลิปสามตัวละครนี้เป็นสามตัวละครนะตัวที่โหดที่สุดคือตัวบาซูก้าครับ ทำไมผมมันทำไมผมไม่เอาตัวนี้ครับที่มันโหดที่สุด บางทีมันก็ติดบั๊กครับ คือแบบเนี่ยทุกคนนะครับ มันจะเอาอันเนี้ยมันเนี้ยเนี่ยเนี่ยไออีกอย่างนี้มันติดไอนี้ครับ ติดติดแล้วก็ไม่สามารถสู้ได้เนี่ย บางทีมันก็สู้ได้นะครับ แต่ผมอยากรู้ว่าทำไมมันไม่สามารถทำได้ ผมเนี่ยผมลองปรับเป็นร้อยสิ หนึ่งร้อย โจมตีอย่างรวดเร็ว โอเค ก็มีประมาณแค่นี้ครับคือแบบตัวละครก็โหดเหมือนกันนะครับ แล้วคุณสงสัยว่าผมจะอะไรและวันนี้ผมจะ ใช้ตัวละครที่โหดที่สุดครับ เออเป็นแบบตัวใหญ่ๆแบบตัวใหญ่ๆหัวแบบ อะไรวะ หัวเป็นแบบนี้ครับที่ผมล่าอยู่เนี่ยคือเป็นหัวแบบนี้ ใช่ครับผมจะไม่เปิด อีตรงนี้ คุณเห็นสังเกตไหมครับมันผมจะไม่เปิดทางเอ็นดีเด็ดขาดเพราะมันอาจจะกระตุกแบบตัวละครแบบบิวไปเลยครับ ผมจำได้ว่าตอนที่ผมเล่นเมลอนเพกาวผมกดตรงนี้ปึ้ง โหปิวไปไหนก็ไม่รู้เกมค้างกระตุก แล้วผมเสียใจด้วยครับ ว่า สร้างตั้งนานแต่ได้ความตอบแทนคืออันนี้ อ่ะแบบเก็บตังเลยผมนั้นก็ จะเปลี่ยนให้ตัวเจ้าโบนี่เละ เละเละ ให้เป็นตัวใหญ่ กันนะครับ เดี๋ยว อี พี ที่ห้าผมคิดว่าผมจะเอาตัวใหญ่มาหรือเปล่าครับ ผมคิดว่าใจว่า อี พี ที่สิบแล้วกันผมจะถึงเอาตัวใหญ่ที่โหดที่สุดมานะครับ โอเคครับ ติดตามและกด subscribe ด้วยครับ ขอบคุณครับ